สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกันอีกแล้วจ้า เฮ้อเฮ้อเพอเวอร์เกือบ คลิปนี้เราจะมาเล่าข่าวถึงความเคลื่อนไหวของคุณน้าแตสองร้อยกันนะเจ้าคะ ทีแรกนึกว่าน้าแตจะอยู่ซื่อๆเมาะๆแม่ๆซะแล้วเจ้าค่ะ ที่ไหนได้น้าแตสองร้อยก็มีความเคลื่อนไหวออกมาอีกแล้ว ล่าสุดเจ้าค่ะน้าแตสองร้อยก็ได้มีออกมาไลฟ์สดและได้ออกมาเฉลยว่าหลอดหรือไอ้หลอดที่แม่น้องชมพู่ได้โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊กวันนั้นคือใคร ก่อนหน้านี้แม่น้องชมพู่เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเจ้าค่ะว่าหลอดก็คือชื่อที่ใช้เรียกเล่นๆของน้องชมพู่ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่เชื่อกันสักเท่าไหร่นะเจ้าคะส่วนทางด้านน้าแต่ก็ได้ออกมาโพสต์ว่าหลอดคือใครเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังน้าแต่ก็ได้ออกมาพูดจริงๆแล้วชาวโลกโซเชียลจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคลิปของน้าแต่นั้นไม่ค่อยมีสาระ ในการเข้าไปรับฟังน้าแต่พูดแต่ละครั้งต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก น้าแต่สองร้อยก็จะมีพูดโน่นนี่นั่นเอาง่ายๆเจ้าค่ะเว้าต้นน้ำเนื้อบ่ค่อยเจอประมาณนั่นแหละเจ้าค่ะ น้าแต่ก็ได้ออกมาเผยว่าไอ้หลอดนั้นคือ คนคนหนึ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยธาตุแท้ออกมา ไผล่ะไผล่ะ นี่คือสาระสำคัญของเรื่องที่น้าแต่ออกมาไลฟ์สดเจ้าค่ะส่วนเนื้อหาอื่นๆน้าแต่ก็พูดประมาณว่าพวกคุณไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกันกับเราคุณไม่รู้หรอกบางคนอยู่เมืองนอกก็ไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริงถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านคุณก็จะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงพนา พนาและก่อนจบไลฟ์น้าแต่ก็พูดอีกว่า หลอดนั่นแหละคือคุณ โอ้ยเนาะน้าแต่เอ้ยไล่เสร็จเชิญไปรับยาช่องแปดเด้อเจ้าค่ะ ความคิดเห็นของชาวโลกโซเชียลก็ออกมาพูดถึงน้าแต่เจ้าค่ะบอกว่าพูดอะไรก็พูดให้ชัดเจนอาการไม่ค่อยเหมือนคนปกติ จากเป็นผู้สูญเสียอาการเหมือนเสียศูนย์แม้เป็นผู้สูญเสียนะตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับไม่ได้ อีกคนก็บอกว่า ถ้ามั่นใจว่าใครเป็นคนทำ ทำไมไม่บอกตำรวจจะได้จับคนร้ายสักที อีกคนนึงก็บอกว่า ซำเบิงผีบ้า เว้าวนไปวนมาซ้ำซากคำเก่า โอ้ย ข่อยละอยากหัวคอมเมนต์นี่เนาะ ซำเบิงผีบ้า แม่นเพิ่นผีบ้าหรือข่อยผีบ้าไปนั่งเบิงเพิ่นน้อ ฮ่าฮ่า เพอเวอร์เกือบ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ